บอกข่าวเล่าแจ้งจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจากการได้รับทราบข่าวสารว่ากัญชาถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษซึ่งจะมีผลวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปตอนนี้ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ปลูกต้นเดียวกับบ่ได้ผู้ที่สนใจปลูกให้รอติดตามรายละเอียดต่อไปเด้อครับ
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบล ประจำวันนี้วันจันทร์นะครับที่เก้า พฤษภาคม เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ ที่แปดพฤษภาคมนะครับ เป็นวัน ขับเคลื่อนใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะครับใน เรื่องของบทบาทการเกื้อหนุนระหว่างวัดและก็ชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้เกิดความสุขอย่างยั่งยืน ซึ่ง การขับเคลื่อนกิจกรรมนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนตามที่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ และปลัดกระทรวงมหาดไทย แล้วก็สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือ ในการขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งก็ สอดคล้องกับหลัก ที่ จะนำเอา หลักของบวรเนี่ยแหละครับบ้านวัดราชการนำมาปฏิบัติสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน ซึ่งพลังบวรหรือวัดกับชุมชนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น พลังแต่ดั้งแต่เดิมตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเราบรรพบุรุษของเรา ตั้งแต่สร้างชาติสร้างแผ่นดินมานะครับก็มีพลังเหล่านี้ในการขับเคลื่อน ในทุกๆอย่างที่ทำให้ ประเทศชาติเรา มีจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ดังนั้นการนำเอาสิ่งที่เป็นของดี ที่เป็นจุดแข็งของประเทศไทยเนี่ย มากลับมาเพื่อที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศ พัฒนาชุมชนสังคมต่างๆให้เกิดความสุขอย่างยั่งยืนเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลย ในเมื่อวานนี้นะครับจังหวัดอุบลราชธานีก็ถือว่ารับ แนวทางดังกล่าวจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์และกระทรวงมหาดไทย ในการที่จะขับเคลื่อนโดย เมื่อวานนี้เป็นการนัดหมายพร้อมกันทั้งจังหวัดเลยนะครับ ทั้งยี่สิบห้าอำเภอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการเริ่มต้น จึงได้กำหนดอำเภอละหนึ่งจุดก่อนนะครับโดย เมื่อวานนี้ก็เริ่มพร้อมกันทั้งยี่สิบห้าอำเภอด้วยกัน แล้วก็การขับเคลื่อนนั้นเนี่ย ก็เป็นการ ขับเคลื่อนกิจกรรมแรกก่อนนะครับคือกิจกรรม ถนนสายวัฒนธรรมบวกกับกิจกรรมเกื้อหนุนต่างๆที่เป็นกิจกรรมสามารถเสริมเข้าไปได้ ผมเองนั้นเนี่ยได้ไปร่วม ที่วัดบูรพา ปะอาวเหนือนะครับที่ตำบลปะอาวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ที่อำเภอเมืองนี่เองนะครับ ก็ไปที่ วัดบูรพาบ้านปะอาวเหนือ ซึ่ง ใน เมื่อวานนี้เนี่ยก็ได้รับความเมตตา จากพระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัดนะครับเจ้าอาวาสวัดมณีวนาราม ท่านได้ไปเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยนะครับถือว่าเป็นความเมตตาของท่านเจ้าคุณ แล้วก็เป็นการให้ขวัญกำลังใจกับ การทำงานในการขับเคลื่อนดังกล่าวด้วยนะครับ ท่าน แล้วก็มี พระเถรานุเถระหลายรูปเลยนะครับ เจ้าวาดวัดมหาวนารามนะครับ ซึ่งท่านเจ้าคุณที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับเป็นพระวชิรกิจโกศล นะครับเป็นท่านเจ้าคุณก็ได้ไปร่วมงานด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญที่ขับเคลื่อนกัน ทุกจุดเลยในทุกอำเภอผมก็ไปร่วมที่อำเภอเมือง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสี่ท่านก็ไปแต่ละอำเภอแบ่งโซนแบ่งพื้นที่กันไปเลยนะครับจะได้ทั่วถึง แล้วก็ปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการต่างๆก็ไป ร่วมกับทางท่านนายอำเภอ แล้วก็ท่านนายอำเภอก็ ขับเคลื่อนเรื่องนี้พร้อมกันนะครับ กิจกรรมในถนนสายวัฒนธรรมนั้นเนี่ย ก็เริ่มต้นด้วยการ ทำบุญตักบาตรนะครับรับศีลรับพรรับรับศีลรับ พรกันเรียบร้อยนะครับทำบุญตักบาตรแล้วก็ ตักบาตรก็เป็นตักบาตรบนถนน ที่ผ่านหมู่บ้านนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเส้นทางก็ออกมาปูเสื่อนะครับแล้วก็ นั่งใส่บาตรกันอย่างพร้อมเพรียงเลยเป็นภาพที่สวยงามครับ ภาพนี้เนี่ยน่าจะเป็นภาพที่แต่แต่โบราณเราก็ทำกันมาอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้า เราฟื้นสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยการทำบุญใส่ตักบาตรกันออกมาอยู่หน้าบ้านของ ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ได้พูดได้คุยกันระหว่างรอตักบาตรระหว่างใส่บาตร แล้วก็หลังการใส่บาตรอีกก็ได้มีการพบปะพูดคุยกันเกิดความรักความสามัคคีขึ้นในชุมชน แล้วหลังจากที่ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีการ ทุกถนนสายวัฒนธรรมได้ทำเหมือนเหมือนกันนะครับโดย พระเดชพระคุณพระคุณเจ้าก็ได้มีเมตตา รวบรวมแบ่ง ของที่ได้รับ บิณฑบาตมานั้นเนี่ยแบ่งเป็นข้าวก้นบาตร ไว้ไปเยี่ยมไข้ให้กำลังใจให้กับผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในชุมชนนั้นๆนะครับก็มีการแบ่งเป็น เป็นถุงๆเป็นห่อๆเลยนะครับมีทั้งข้าวสารมีทั้งอาหารแห้งมีทั้งขนมต่างๆนะครับก็ แบ่งไปแล้วก็ให้คนในชุมชนนี่แหละครับไปเยี่ยมคนในชุมชนที่ อาจจะยากไร้นะครับหรืออาจจะเป็นผู้ป่วย เป็นผู้ป่วยติดเตียง เมื่อวานนี้ผมก็ไปเยี่ยมอยู่สาม สามท่านด้วยกันนะครับก็ไปให้กำลังใจบอกว่า ของที่พระคุณเจ้าได้รับจากการบิณฑบาตก็เป็นของที่ พี่น้องในชุมชนได้อนุโมทนานะครับถวายพระ แล้วก็พระคุณเจ้าเมื่อรับบาตรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ มีเมตตานะครับแบ่งปันอาหารมาเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วย หรือผู้ยากไร้นะครับให้เกิดกำลังใจ แล้วก็ของที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอ่อเป็นของที่ผ่านการอนุโมทนานะครับดังนั้นรับประทานเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายก็หายเจ็บหายป่วยแล้วครับก็เป็นการให้กำลังใจกันนะครับก็ไปได้เยี่ยมเยียนกัน สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะทำอย่างต่อเนื่องไปแล้วก็ให้ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน คนที่อยู่ในชุมชนนี่แหละครับช่วยกัน สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาไปเยี่ยมเยียนไป ดูแลสารทุกข์สุขดิบกันนะครับ ไม่ให้เหินห่างกันแบบสังคมยุคใหม่นะครับซึ่งไม่รู้แทบไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ ซึ่ง ก็มีการฟื้นเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยกิจกรรมเมื่อวานนี้ที่ ตำบลป่าอาวนะครับอำเภอเมืองที่ผมไปร่วมเนี่ยก็จะมีกิจกรรม ขับเคลื่อนอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของ เอ่อการปลูกคลังยาและคลังอาหารนะครับ ในกิจกรรมหนึ่งวัดหนึ่งคลังยาหนึ่งและอาหาร อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ จะสร้างคลังยาที่เป็นยาสมุนไพรนะครับ แล้วก็คลังอาหารก็จะพืชผักสวนครัวต่างๆ ก็จะอยู่ในพื้นที่บริเวณวัดด้วยนะครับสำนักสงฆ์ก็มี นะครับเมื่อวานนี้ก็ไปหว่านข้าวนะครับในนาที่เป็นนาที่ทางโรงเรียน ป่าอาวเนี่ยเขาได้ ขอพื้นที่ไว้เพื่อให้เป็นที่เรียนรู้ของเด็กและเยาวชนลูกๆหลานๆนักเรียนเราเนี่ยครับ ก็ไปหว่านข้าว ปลูกข้าวกันนะกับ ลูกๆหลานๆนักเรียน โรงเรียนบ้านป่าอาวกัน แล้วก็ร่วมปลูกพืชสมุนไพรด้วยนะครับในพื้นที่ ก็มีหลากหลายนะครับสี่สามสี่สิบชนิดด้วยกันนะครับซึ่ง ก็ใช้เป็นจุดที่ชาวบ้านสามารถมาเก็บมาเอาไป ทำเป็นยารักษาโรคได้นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็นำมา ผลิตร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับทำเป็น ลูกประคบอะไรต่างๆนะครับก็ได้ได้หลายๆรูปแบบเหมือนกัน นอกจากนั้นแล้วก็ได้ไป เยี่ยมชมโดยมัคคุเทศก์น้อยนะครับเด็กๆลูกๆหลานๆเรา ก็ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ชุมชนนะครับที่อยู่ใน บริเวณวัดนั่นแหละครับ วัดก็มีของที่เป็นของสะสมที่เป็นของเก่าอยู่หลายจำนวนมากเลยนะครับก็สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์และก็สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี นะครับก็ได้เยี่ยมชมกัน อันนี้แหละครับเป็นกิจกรรมแล้วก็กิจกรรมห้าสอทำความสะอาด ในที่ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณวัดเองนะครับก็ถ้าวัดเรียบร้อยสวยงามสะอาดตาเนี่ย ผู้คนในชุมชนก็ มีความสบายใจไปด้วยนะครับสดชื่น แล้วก็มาวัดทีไรก็มีความร่มรื่นสวยสะอาดตานะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่ เราช่วยกันได้นะครับแล้วก็ สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นการเกื้อหนุนกันระหว่างชุมชนแล้วก็วัด ก็เป็นการขับเคลื่อนพร้อมกัน ซึ่ง ใน จากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยครับ ในที่บริเวณวัดอื่นๆนะครับจากนี้ไปกิจกรรมนี้ไม่ได้ทำครั้งเดียวนี่แหละครับก็จะมีอย่างวัด ที่ผมไปเมื่อวานนี้วัดบูรพาป่าอาวเหนือเนี่ย เขาก็กำหนดกัน ทำในทุกวันขึ้นห้าค่ำกับแรมห้าค่ำ ทุก ก็เรียกว่าเดือนละสองครั้งนะครับก็ทำลักษณะแบบนี้แล้วก็มีกิจกรรมแบบนี้แหละครับต่อเนื่องกันไป นะครับแล้วก็มีกิจกรรมเสริมเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีเกิดความเกื้อหนุนกันระหว่างวัดกับ ชุมชนให้มีความผูกพันกันแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับ ก็ทำต่อเนื่องนะครับแล้วก็วัดอื่นๆที่อยู่ในโครงการแต่ยังไม่ได้ขับเคลื่อนในเมื่อวานนี้เนี่ยก็จะมีการเริ่มการประชุมกันนะครับโดย มีท่านนายอำเภอหรือปลัดอำเภอที่มอบหมายเนี่ยไป ชวนชวนครูคอแล้วก็ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ภาคประชาสังคมนะครับผอ.โรงเรียน แล้วก็ ปราชญ์ชาวบ้านต่างๆนี่ก็ช่วยกัน คิดกิจกรรมต่างๆแล้วก็กำหนดกันขึ้นมาในทุกๆวัดเพราะว่าผมเชื่อว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะมีพื้นฐานที่วัดแต่ละวัดมีอยู่แล้ว เพียงแต่ทำให้กิจกรรมนี้มีความชัดเจนขึ้นมีความร่วมไม้ร่วมมือกันมากขึ้นมีการเข้ามามีส่วนร่วมกันมากขึ้นเนี่ยแล้วชุมชนก็จะมีความเหนียวแน่นนะครับ มีความผูกพันมีความรักความสามัคคีเกิดขึ้น ถ้าต่อเป็นตัวต่อ ในหลายๆชุมชนรวมๆกัน ก็เป็นในตำบลนี้ก็มีความเหนียวแน่นตำบลก็รวมเป็นอำเภออำเภอก็รวมเป็นจังหวัด ในทุกจังหวัดรวมกันก็เป็นกลายเป็นประเทศนะครับ แล้วก็ความ สมัครสมานสามัคคีเหล่านี้เนี่ยก็จะกลับ มาทำให้ประเทศไทยเป็นปึกแผ่น แล้วก็มีความเอื้ออาทรในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับก็แก้ไขปัญหาเรื่องของทั้งอบายมุขทั้งยาเสพติดทั้งอาชญากรรมต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่าก็ สามารถแก้ไขปัญหาได้โดยใช้พลังบวรหรือพลังชุมชนกับวัดนี่แหละครับที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ เพราะว่านี่คือกลไกที่เป็นกลไกแต่ดั้งแต่เดิม ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเรานะครับแล้วก็มีความร่มเย็นมาโดยตลอดโดยมีวัดเป็นศูนย์กลางนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ ขับเคลื่อนกันต่อแล้วถ้ากิจกรรมนี้อยู่ในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องใดนะครับก็ลองช่วยกันนะครับช่วยกันคิดช่วยกัน เสริมกิจกรรมเพื่อให้เกิด ความรักความสามัคคีแล้วก็เกื้อหนุนกันอย่างที่ผมกราบเรียนเป็นตัวอย่างนะครับ ต่อกันที่เรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อวานนี้ตัวเลขผู้ป่วยของประเทศไทยนะครับก็ยังมีตัวเลขลดลงอย่างต่อเนื่องลดลงช้าๆนะครับ เมื่อวานนี้จำนวนผู้ป่วย แปดพันแปดสิบเอ็ด คนด้วยกัน แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็ลดลงนะครับห้าสิบสี่คนนะครับเมื่อวานนี้ผู้เสียชีวิตในของทั้งประเทศนะครับห้าสิบสี่คน โดยมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ใช่กลุ่มผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง นอกนั้นห้าสิบสามคนเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ หรือเป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังทั้งสิ้นเลยนะครับก็ยังยืนยันตัวเลข ที่เป็นผู้เสียชีวิตที่มาจากกลุ่มเดียวกลุ่มนี้อยู่นะครับพ่อแม่น้องครับ ในขณะที่ตัวเลขเราลดลงนะครับ แต่ในระดับโลกนะครับทุกประเทศเนี่ยตอนนี้ลดลงเช่นเดียวกันนะครับ ทำให้ประเทศเราเนี่ยก็ยังมีจำนวนผู้ป่วยสูงเป็นลำดับที่สิบเอ็ดของโลกนะครับเมื่อวานนี้เราหลุดจากสิบลำดับแรกแต่ยังติดอยู่ที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นลำดับที่สิบเอ็ดของโลกที่มีผู้ป่วยเมื่อวานนี้จำนวนผู้ป่วยรายวันเมื่อวานนี้เนี่ยสูง เป็นลำดับสิบเอ็ดของโลก ส่วนผู้เสียชีวิตครับ เอ่อห้าสิบสี่ท่านเนี่ย เราจัดเป็นลำดับเก้าของโลกนะครับก็ยังถือว่าสูงอยู่เมื่อเทียบจากประเทศอื่นๆ ซึ่งถ้าแนวโน้มลักษณะนี้ก็แสดงว่าแต่ละประเทศเนี่ยผู้เสียชีวิตเริ่มลดลงอย่างมากนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีในระดับโลก แต่ของเรายังลด ยังไม่มากพอนะครับมันก็เลย ตัวเลขก็เลยยังต้องติดอยู่ที่ระดับเรียกว่าหนึ่งในสิบของโลกอยู่ จังหวัดอุบลของเราเมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะครับตัวเลขของเราก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม คน ก็ต่ำกว่า สองพัน คนนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตสองคนด้วยกัน ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ตามในเรื่องของตัวเลขที่ชี้ไปที่กลุ่มผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังนะครับดังนั้นสองกลุ่มนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับเรื่องวัคซีน ต้องครบโดสต้องเอ่อได้รับเข็มกระตุ้นเมื่อถึงเวลานะครับ อันนี้ก็ฝากพ่อแม่น้องกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ายังมีจำนวนอยู่พอสมควรเลยนะครับที่ยังขาดอยู่นะครับที่ยังไม่ได้ไปรับวัคซีน ก็ ตัวเลขชี้อย่างนี้ทุกวันเลยนะครับพ่อแม่น้องครับ ในขณะเดียวกันที่ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อวานนี้ท่านก็ออกมาย้ำนะครับในเรื่องของ เอ่อผู้ที่หายป่วยจากโควิดแล้วแต่ยังมีอาการอยู่ที่เขาเรียกว่าลองโควิดหรือโควิดระยะยาวเนี่ยแหละครับ ผมก็แปลเองนะครับว่าลองโควิดหมายถึงโควิดระยะยาวคือ ป่วยเป็นโควิดแต่หายเรียบร้อยแล้วนะครับพ้นสิบ สิบวันสิบสี่วันเรียบร้อยแล้วก็ตรวจแล้วก็ไม่เจอเชื้อแล้วเนี่ยแต่ยังคงมีอาการที่ต่อเนื่องอยู่ อาการดังกล่าวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอาการหลังการหายป่วยโควิด ซึ่ง อาการดังกล่าวก็จะทำให้เหมือนคนไม่มีแรงนะครับหายใจก็ไม่ค่อยจะเต็มที่ หายใจไม่อิ่มมีอาการเหนื่อยเร็วล้านะครับ แล้วก็บางทีก็ไอ หรือจมูกหรือลิ้นเนี่ยอาจจะรับรสไม่เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนไป ก็เป็นอาการข้างเคียงที่เกิดหลังจากติดโควิดแล้วหายแล้วนะครับ ซึ่งอาการเหล่านี้ก็ก่อให้เกิด อาการที่เหมือนไม่สบายอยู่ตลอดเวลาก็ ผู้ที่เป็นอาการนี้ก็มักจะกังวลนะครับว่าตกลงเขาหายหรือยังนะครับยังมีอาการที่ไม่เป็นคนปกติเลยนะครับยิ่งอาการหายใจลำบากเนี่ยก็จะทำให้เกิดความ กังวลกันมากนะครับเขาก็บอกว่า คนที่หายป่วยเนี่ย สักประมาณจำนวนสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ จะเป็น มีอาการหลังหายป่วยอย่างที่ผมกราบเรียน แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือว่าในร้อยคน แปดสิบ คนนี้ก็หายแล้วหายเลยนะครับหายเป็นปกติ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีความต่อเนื่องอยู่เป็นอาการต่อเนื่อง ซึ่งอาการดังกล่าวนั้นเนี่ยก็คง ต้องไปพบหมอนะครับเขาบอกว่าต้องมีการวินิจฉัยแล้วก็ฟื้นฟู ถือว่าเป็นอาการที่ต้องฟื้นฟูครับเปรียบเสมือนร่างกายเนี่ยโดนเชื้อโรคเข้าไป ทำลายระบบต่างๆนะครับโดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจเนี่ย ก็ทำให้การฟื้นตัวอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่ ป่วยด้วยโควิดรุนแรงนะครับจนต้องนอนโรงพยาบาลต่างๆเหล่านี้พอกลับออกมาเนี่ยก็จะมีอาการยังไม่ยังไม่เหมือนเดิม นะครับจำเป็นต้องมีการฟื้นฟูโดยคุณหมอนะครับ ดังนั้นถ้ามีอาการเหล่านี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ป่วยเนี่ย ก็มักจะต้องหายเป็นปกติได้สัก ออกมาหลังจากที่หมดเชื้อแล้วเนี่ย สักเดือนสองเดือนสามเดือนนี้ก็น่าจะเป็นหายเป็นปกติเหมือนคนไม่เป็นอะไรแล้วนะครับหายใจเป็นปกติ แต่ถ้ายังมีอาการอยู่เนี่ยก็ต้องต้องไปพบคุณหมอนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับ เปิดคลินิกเรื่องของผู้หายป่วยจากโควิดแล้วยังมีอาการเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าลองโควิดหรือโควิดระยะยาวเนี่ย ได้ เปิดรักษาแล้วก็ให้คำปรึกษานะครับวินิจฉัยด้วยนะครับก็คงจะเปิดในทุกโรงพยาบาลเร็วๆนี้นะครับในเรื่องของผู้ป่วยที่หายจากโควิดแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าโดยเฉลี่ยเนี่ย ก็น่าจะมีอยู่จำนวนเป็นหลักแสนคนเหมือนกันนะครับจากจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดสะสมของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ เป็นหลักแสนคน ดังนั้นแสนคนนี้เนี่ยก็คงต้อง มีการเข้ามาวินิจฉัยโดยคุณหมอนะครับซึ่งก็จะทำการฟื้นฟูแล้วก็จะทำให้เราค่อยๆบรรเทาอาการเหล่านั้นลงจนเป็นปกติได้ต่อไปนะครับอันนี้ก็ฝากพ่อแม่น้องเรื่องของรองโควิดไว้ด้วยนะครับเพราะท่านนายกรัฐมนตรีท่านออกมาเน้นย้ำนะครับ ในส่วนของเอ่อท่านนายกรัฐมนตรีเช่นกันนะครับเมื่อวานนี้ท่านก็ออกมาให้ข้อมูลว่า ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับพ่อแม่น้องครับ ข่าวดีว่าประเทศไทยเนี่ย ได้ถูกจัดลำดับ จากองค์กรที่เป็นองค์กร เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการใช้จ่ายเงินนะครับในการท่องเที่ยวบ้างในการใช้จ่ายเงินต่างๆบ้างหรือบัตรเครดิตนี่แหละครับ ที่เป็นองค์กร ที่เขาจัดลำดับมีการสำรวจนะครับแผนการท่องเที่ยวระดับโลก มีการสำรวจความคิดเห็นของคนทั่วโลกนะครับว่า ถ้าโควิดซาแล้วเนี่ยอยากไปเที่ยวที่ไหนนะครับ เพราะว่าคน คงไม่ได้ไปเที่ยวกันเป็นเวลานานนะครับคงอยากจะเที่ยวกันเต็มที่แล้วนะครับหลังจากโควิด ถูก ประเมินว่าเป็นโรคประจำถิ่นหรือมีความรุนแรงน้อยลงหรือแต่ละประเทศมีการผ่อนคลายในเรื่องของการเข้าประเทศนะครับการตรวจการกักตัวต่างๆก็มีการลดความผ่อนคลายลง ซึ่งเขาก็มีผลสำรวจมานะครับว่านักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยเขาก็มีลำดับว่าอยากจะไปไหนเนี่ย ปรากฏว่า จากการสำรวจเนี่ย มีชาวต่างชาติชาวต่างประเทศเนี่ยที่อยากมาประเทศไทยเนี่ย เราเป็นเป้าหมายที่เขาอยากมาเป็นลำดับสี่เลยนะครับถือว่าถือว่า เป็นประเทศที่คนอยากมามากเลยนะครับ ประเทศแรกคือ ลำดับหนึ่งที่คนอยากจะไปกันเยอะๆก็คือสหรัฐอเมริกา นะครับลำดับสองคืออังกฤษนะครับลำดับสามคือประเทศอินเดีย ลำดับสี่เนี่ยก็คือลำดับสี่คือประเทศไทยนะครับที่ผู้นักท่องเที่ยวเขาบอกว่าเขาอยากไปมากที่สุด เราอยู่ลำดับสี่ครับถือว่าดีมากนะครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ออกมาแสดงความยินดีนะครับว่า ผลการสำรวจแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่า ถ้า จากนี้ไปเนี่ยเราก็คงฟื้นในเรื่องของการท่องเที่ยวได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับ ถ้าภายใต้มาตรการที่รัดกุมพอนะครับแล้วก็การผ่อนคลายเราสามารถทำได้จำนวนผู้ป่วยลดลงจำนวนผู้เสียชีวิตลดลงเนี่ย แล้วก็เปิด การท่องเที่ยวได้เต็มที่เลยเนี่ยนะครับ ก็ประเมินไว้ว่านักท่องเที่ยวจะหลั่งไหลเข้าประเทศไทยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการท่องเที่ยววิถีใหม่ที่เขาชอบในอยู่ในบริเวณที่โล่งๆอากาศถ่ายเทเช่น ชายทะเลภูเขาน้ำตกแม่น้ำต่างๆเนี่ยแหละครับก็ถือว่าเป็นท่องเที่ยวธรรมชาติก็เข้าทางประเทศไทยครับรวมถึงอาหารการกินต่างๆเราก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วด้วยนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการพักผ่อนแล้วก็หลบความหนาแน่นต่างๆใน ในยุคการท่องเที่ยวแบบปัจจุบันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าประเทศไทยน่าจะ มีโอกาสสูงเลยนะครับในเรื่องที่จะฉวยโอกาสในเรื่องของการท่องเที่ยวหลังจากโควิด ยิ่งเรื่องการบริการคนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ การบริการดีการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคก็เป็นไปด้วยความระมัดระวังรัดกุม แล้วก็ เป็นไปด้วยความไม่ไม่ประมาทนะครับ ทั้งนี้นี้ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็จะเป็น ปัจจัยที่จะทำให้ นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาประเทศไทยกันมากๆนะครับรายได้เราก็จะกลับคืนมา ธุรกิจห้างร้านต่างๆนะครับธุรกิจรากหญ้าต่างๆอาหารการกินเกษตรกรต่างๆเราก็จะได้ฟื้นตัวไปด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ ออกมาให้ข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยผมก็จะได้มานำมาบอกเล่ากับพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบในโอกาสต่อๆไปนะครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
ผู้ว่าอุบลเป็นห่วงเป็นใยใส่ใจดูแลสุขภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกคนมาลดกันคนละครึ่งโดยการลดหวานครึ่งหนึ่งลดมันครึ่งหนึ่งลดเข้มครึ่งหนึ่งจากที่เคยกินอยู่ในแต่ละมื้อเป็นประจำเพื่อให้ห่างไกลโรคภัยเงียบเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงและโรคหัวใจเพื่อสุขภาพที่ดีของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ เริ่มได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปด้วยความปรารถนาดีจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี